ปีหนึ่งแล้วเนาะ
บั๊กอยู่ในตู้
ไอ้นั่นถึงเรื่องจะตาย
ดูดิ เป็น first person เลยอะ
เพื่อนกำลังเดินอยู่ในป่า
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยมันไม่เห็นเว้ยพี่เจน
เฮ้ยหายบั๊กแล้ว
เอาล่ะ จังหวะนี้แหละ จังหวะของกูกา
โอ้
โอ้
เลย
<laughs> ฉันมีแทงหลังปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
มันใช้ได้ครั้งเดียว
มัน nerf อะมัน ใช่ใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไปเปิดไฟเถอะเผื่อชนะ
มันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
อยู่กับเพื่อน
ไอ เฮ้ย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 เรา
เพื่อนล้มเพื่อนเลยเปียกเกาะ
มันอยู่ไหนอะ
ตอนเพื่อนไปประตูนึงเพื่อนเปิดเสร็จแล้วไปประตูนึงซัน
ว่าอะไร มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
น่าเพื่อนโดนล้ม
ซันจะเป็นคนรอดคนสุดท้าย
มันจะเป็นคนสุดท้าย เพื่อนโดนอุ้ม
อีกทีเดียวเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
<laughs> มันกำลังเดิน มันเห็นซัน มันเห็นซันอะ อยู่ไม่ใกล้ ไม่ไกล
เห็นแล้วมันเห็นนะ
มันมองซันอยู่ มันแขวนเพื่อนแล้วซัน
เข้ามาเลยซันเข้ามาเลยอย่า
ซันเข้าไปเลย มันกำลังมา
ซันเดี๋ยวตัวเล็กมานะซันตัวเล็กมานะ
<laughs> ทำอะไรอะซัน
ไหนตัวเล็กอะไหนตัวเล็ก
ซันเข้าไปเถอะ
ตัวเล็กอยู่ไหนวะ
ซันเข้าไปเลย
รอก่อนแล้วกัน
เข้าไป
เข้าไป
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแล้วได้ยินเสียง
มันมาแล้ว
แพ้นะซัน
เอ้ ย
<laughs>
<laughs>
ได้ฮาร์ดเลย
เพื่อนตาย
อีตาขาน้อย
เฮ้ยจบ